สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มของเราก็จะมานำเสนอเรื่อง Superconducting Magnetic Energy Storage นะครับ หรือเรียกสั้นๆว่า เอส เอ็ม อี เอส นะครับ อะไรคือ Superconducting Magnetic Energy Storage นะครับ ก็คือเป็นการกักเก็บพลังงานด้วยแม่เหล็กตัวนำยิ่งยวดนะครับ เป็นเทคโนโลยีการกักเก็บพลังงานไฟฟ้ารูปแบบหนึ่งที่ใช้หลักการของตัวนำยิ่งยวดหรือ Superconductor นะครับ ซึ่งมีความต้านทานเป็นศูนย์ ก็คือเมื่อถูกทำให้เย็นเนี่ยจนถึงอุณหภูมิวิกฤตจะทำให้สามารถเก็บแล้วก็ปล่อยพลังงานไฟฟ้าได้อย่างรวดเร็วนะครับ และมีประสิทธิภาพสูง ประวัติความเป็นมานะครับ ก็คือในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับ คุณเฟอร์เย่เป็นผู้เสนอแนวคิดเรื่อง เอส เอ็ม อี นะครับ เป็นครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า และก็ได้รับการพัฒนาขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด และถูกพัฒนาต่อมาเรื่อยๆนะครับ จนถึงในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ มีการประยุกต์ใช้ เอส เอ็ม อี เอส เพื่อลดความผันผวนของไฟฟ้านะครับ และเสริมเสถียรภาพของระบบส่งกำลังไฟฟ้า และได้มีการนำตัวนำยิ่งยวดอุณหภูมิสูง หรือ High Temperature Superconductor นะครับ มาใช้เป็นครั้งแรกทำให้สามารถใช้ เอส เอ็ม อี เอส ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ มาในช่วงปี สองพัน ถึงปัจจุบันครับ มีการพัฒนาการนำ High Temperature Superconductor นะครับ ซึ่งสามารถทำงานที่อุณหภูมิสูงขึ้น และลดต้นทุนการทำความเย็น โดยปัจจุบัน เอส เอ็ม อี เอส ถูกใช้งานในหลายอุตสาหกรรม เช่น ศูนย์ข้อมูล โรงงานอุตสาหกรรม และก็ระบบสมาร์ทกริดนะครับ มาที่ความสำคัญของ เอส เอ็ม อี เอส นะครับ ก็คือมีบทบาทสำคัญในการสนับสนุนการเปลี่ยนผ่านสู่พลังงานสะอาดนะครับ แล้วก็มีความเป็นเสถียรภาพของระบบไฟฟ้าด้วยคุณสมบัติที่โดดเด่นในการกักเก็บและปล่อยพลังงานอย่างรวดเร็วนั่นเองครับ มาที่กระบวนการทำงานของ เอส เอ็ม อี เอส นะครับ ก็จะเริ่มที่รูปข้างล่างนะครับ โดยมาเริ่มที่ Control and Protection System System นะครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้จะทำการควบคุมแล้วก็ป้องกันไม่ให้ระบบสูญเสียนะครับ ก็มาเริ่มที่ Power Grid นะครับ Power Grid เนี่ยจะเป็นการจ่ายไฟกระแสสลับเข้ามาที่ Power Conditioning System นะครับ เพื่อที่จะแปลงไฟฟ้ากระแสสลับเป็นไฟฟ้ากระแสตรงนะครับ เพื่อเข้ามาที่ Superconducting Coil นะครับ เมื่อกระแสไหลผ่านคอยนะครับ ก็จะทำให้เกิดสนามแม่เหล็ก และก็เกิดความร้อนขึ้นนะครับ ดังนั้นเราจะมี Cryogenic System นะครับ เป็นตัวรักษาอุณหภูมินะครับ ของระบบนะครับ มาที่สมการชาร์จและก็ discharge นะครับ เริ่มที่การ charging mode นะครับ มีสมการคือ E เท่ากับหนึ่งส่วนสอง Li กำลังสองนะครับ ก็คือเมื่อกระแสไฟฟ้า ดี ซี ถูกส่งเข้าสู่ขดลวดตัวนำยิ่งยวดนะครับ และเมื่อกระแสไหลผ่านขดลวดจะเกิดสนามแม่เหล็กขึ้น ซึ่งทำให้พลังงานถูกเก็บไว้ ถัดมาครับ เป็น discharging mode ก็คือมีสมการคือ V เท่ากับ L di by dt นะครับ กระแสไฟฟ้าจากขดลวดจะถูกส่งกลับไปยังระบบไฟฟ้าผ่านอินเวอร์เตอร์ครับ ที่ทำหน้าที่เปลี่ยนไฟฟ้า ดี ซี เป็น เอ ซี นะครับ แล้วแรงดันไฟฟ้าจะลดลงตามอัตราการเปลี่ยนแปลงของกระแสไฟฟ้าต่อเวลาครับ
ซึ่งพลังงานที่ถูกเก็บไว้ใน เอส เอ็ม อี เอส นะครับ สามารถแสดงเป็นสมการ E เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง แอล ไอ กำลังสอง หรือเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง อินทิเกรตสามแกนของแกน x แกน y แกน z ของ B คูณกับ h นะครับ ก็คือเมื่อ เอ เอ็ม อี เอส ถูกชาร์จพลังงานโดยลัดวงจรแล้วเนี่ย พลังงานที่เก็บไว้จะสามารถนำมาใช้ได้โดยการเปิดลัดวงจร และเชื่อมต่อ เอส เอ็ม อี เอส กับโหลด ซึ่งสามารถเชื่อมต่อโดยตรงเข้ากับโหลด เช่น ระบบขับเคลื่อนแม่เหล็กไฟฟ้า หรือระบบปรับแรงดันไฟฟ้า โดย เอ เอ็ม อี เอส นะครับ มีความหนาแน่นของพลังงานต่ำเมื่อเทียบกับแบตเตอรี่ แต่มีความหนาแน่นของกำลังไฟฟ้าสูง นอกจากนี้ เอส เอ็ม อี เอส ยังสามารถมีประสิทธิภาพในการเก็บพลังงานสูงถึง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ และตัวนำยิ่งยวดถูกทำให้เย็นลงมากเท่าใด ความสามารถในการนำกระแสของมันก็จะเพิ่มมากขึ้นเท่านั้น ในทางตรงกันข้ามนะครับ เมื่อสนามแม่เหล็ก B สูงขึ้น ความสามารถในการนำกระแสของตัวนำยิ่งยวดจะลดลงครับ บทบาทของ เอส เอ็ม อี เอส ในระบบสมาร์ทกริดนะครับ ข้อที่หนึ่ง ปรับปรุงคุณภาพไฟฟ้า ลดแรงดันตกและแรงดันเกิน ลดการกระเพื่อมของความถี่ และลด Harmonic Distortion นะครับ ข้อที่สอง เสริมประสิทธิภาพของระบบ ควบคุมการไหลของพลังงานในระบบไฟฟ้า รองรับการเปลี่ยนแปลงโหลดแบบฉับพลัน ช่วยป้องกัน Blackout ในกรณีเกิด fault ในระบบครับ ข้อที่สาม ช่วยบริหารพลังงานหมุนเวียน คือการกักเก็บพลังงานจากแหล่งพลังงานหมุนเวียน เช่น พลังงานแสงอาทิตย์ และพลังงานลม และปล่อยพลังงานในช่วงที่มีความต้องการไฟฟ้าสูงครับ บทบาทของ เอส เอ็ม อี เอส ในระบบไมโครกริดนะครับ ข้อที่หนึ่ง เสริมเสถียรภาพของพลังงานหมุนเวียน ช่วยลดความผันผวนของพลังงานที่มาจากแหล่งพลังงานหมุนเวียน จัดเก็บพลังงานเมื่อมีการผลิตไฟฟ้าเกิน และปล่อยพลังงานเมื่อมีความต้องการสูงครับ ข้อที่สอง ทำงานเป็นแหล่งพลังงานฉุกเฉิน สามารถจ่ายพลังงานให้โหลดที่สำคัญในกรณีเกิดไฟฟ้าดับ เหมาะสำหรับโรงพยาบาล ศูนย์ข้อมูล และระบบควบคุมอัตโนมัติครับ ข้อที่สาม รองรับการจ่ายพลังงานแบบรวดเร็ว สามารถปล่อยพลังงานในระดับมิลลิวินาที ช่วยให้ระบบไมโครกริดทำงานได้อย่างราบรื่น ข้อที่สี่ ควบคุมการทำงานของระบบจ่ายไฟฟ้า คือการควบคุมแรงดันและความถี่ของระบบไฟฟ้า ลดผลกระทบจากโหลดที่มีการเปลี่ยนแปลงแบบฉับพลันครับ ต่อมาเป็นตัวอย่างการใช้งานจริงของ S M E S ใน Smart Grid และ Microgrid นะครับ รูปด้านซ้ายจะเป็น American Electric Power ในประเทศอเมริกานะครับ ส่วนรูปทางด้านขวาเนี่ยจะเป็นระบบ Microgrid ในญี่ปุ่น ซึ่งใช้ S M E S เพื่อสนับสนุนพลังงานหมุนเวียนและเพิ่มเสถียรภาพของระบบครับ ครับผมกลุ่มผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ